สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ ก็มาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคย นี่ก็คือรายการแบกดินครับบุญรวีก็มานั่งกระปุกลุกอยู่ตรงนี้ วันนี้อาจจะเป็นฉากเชิงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็อยู่ในระยะที่ตัวผมเองได้สัญจรมาที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็มา2 วันแล้วนะครับเพื่อที่จะมาสังเกตการอะไรบางอย่าง เพื่อนำเอาเป็นความรู้ ในการประกอบ สติปัญญาของตัวเอง ออกไปดูพี่น้องต่างๆที่อยู่ในภาคต่างๆให้ได้เห็นด้วยตาตัวเอง วันนี้ข่าวทะลุไมค์ครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2565 ก่อนจะขึ้นเรื่องนี้ท่านผู้ชม ก่อนจะขึ้นเรื่องนี้ เอาควันหลงเกี่ยวกับเรื่อง ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไปเยือนประเทศซาอุดิอาระเบีย ควันหลงมันมีอะไร ทำไมถึงต้องไป และได้รับเชิญไปเนี่ย มันมีนัยยะสำคัญอะไรที่อยู่ลึกๆแล้วก็สื่อต่างๆ ก็ออกมาเข้าคิวกันสดุดี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างซาอุ กับประเทศไทยราบรื่น เป็นการก้าวข้ามอดีต ถ้าดูกันพื้นๆนั่นก็คือใช่ครับเป็นการฟื้นฟูประเทศจับมือ2ประเทศในรอบ30 ปี แน่นอนนายกเขาก็ปลื้ม ผมเองผมก็ปลื้มแต่ลึกๆมันมีอะไร ไปเจรจากันเนี่ย ไปเจรจาเรื่องอะไร แต่ไม่เห็นพลเอกประยุทธ์มาบอกกล่าว ผมคุยเรื่องนี้วันก่อนครับเพื่อที่จะเรียกร้องให้ฟื้น เกี่ยวกับเรื่อง แรงงานไทยไปทำงานในซาอุ ในขณะที่ประเทศบ้านเราเนี่ยเดือดร้อนไม่มีงานทำกัน ท่านคุยเรื่องนี้หรือเปล่า หรือคุยแล้วจะได้ผลไหมเพราะการไปครั้งนี้ ท่านบอกว่าท่านไปในนามรัฐบาล แต่คนเชิญท่านเป็นรองนายก เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และการไปคราวนี้ของพลเอกประยุทธ์ไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้า พระมหากษัตริย์ ไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้านายกรัฐมนตรีของประเทศซาอุดิอาระเบีย ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับ เป็นประเทศ ที่ใช้ภาษาราชการเป็นภาษาอาหรับ ส่วนใหญ่ก็คือศาสนาอิสลาม การปกครองของประเทศซาอุดิอาระเบีย เป็นการปกครองตามหลักกฎหมายอิสลาม กษัตริย์ทรงมีอำนาจเด็ดขาดและสูงสุดในการปกครองประเทศ พระมหากษัตริย์ของซาอุดิอาระเบีย พระองค์ ทรงมีพระนามว่ากษัตริย์อับดุลลา และ กษัตริย์อับดุลลา ท่านก็มีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย นี่คือ เรื่องของประเทศซาอุ แต่ไปคราวนี้ เป็นการเชิญ ของรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของซาอุดิอาระเบีย ที่ชื่อว่าเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมา บินอับดุลอาชิสอาลาอูส ซึ่งผมสะกดถูกหรือไม่ถูกต้องขออภัยท่านด้วยก็แล้วกัน ซึ่งพระองค์เป็นมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของซาอุดิอาระเบีย ท่านเป็นผู้เชิญครับ เป็นผู้เชิญแต่ผมสังเกตจากภาพข่าวเนี่ย คุณประยุทธ์ก็รักษาประเพณีไทยลงแล้วท่านก็ยกมือไหว้หลายคนบอกเฮ้ยมันไม่ถูกต้องการไปต่างประเทศแล้วไปอย่างนั้นมันมีความเสมอภาคเราก็เป็นไทย ก็ต้องใช้หลักสากลเข้าไปก็ต้องจับไม้จับมือ นะ จับไม้จับมือกันตามหลักประเพณีสากลทางการทูตแต่นี่ท่านยกมือไหว้ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร และฟังแล้ว ได้ข่าวว่าคุณประยุทธ์เนี่ย พูดภาษาอาหรับเก่ง เขาว่างั้นนะ ไม่รู้จริงไม่จริงเขาบอกพูดภาษาอาหรับเก่ง หรือการเชิญไปคราวนี้การเป็นการเชิญ ว่าคุณประยุทธ์ เป็นคนที่มีความรอบรู้สามารถคุยกับสิงสาราสัตว์ได้ไปเที่ยวนี้ ไปคุยกับวัวอีกครับ ไปคุยกับวัวให้คนซาอุดิอาระเบียได้เห็นว่าเฮ้ยฉันเป็นนายกรัฐมนตรีไทยที่มีความสามารถนะเว้ยฉันสามารถคุยกับวัวรู้เรื่องเว้ยเขาก็ไปคุยกับวัวที่ประเทศซาอุ ไปคุยกับวัวเป็นภาษาอะไรผมไม่ทราบอาจจะเป็นภาษาอาหรับก็ได้ ฉะนั้นการไปคราวนี้ไปพบกับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลละซีสอันลาอูสมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย ตามคำเชิญ ซึ่ง จะเป็นแขกของรัฐบาลหรือไม่ใช่ถ้าเป็นแขกของรัฐบาลทำไมถึงไม่ได้เข้าเฝ้ากษัตริย์ ทำไมถึงไม่ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีของประเทศซาอุดิอาระเบีย อันนี้เป็นข้อสงสัย ทำไมไม่ได้รับการปูพรมแดงหรือว่ามีการอะไรล่ะ สดุดี เขาเรียกอะไรเขาเรียก ทหารกองเกียรติยศ หรืออะไรเนี่ยที่เขานินทากันนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้ความสนใจอะไรมากขนาดนั้นหรอกครับแต่สิ่งที่อยากจะเห็นก็คือเอานโยบายของเราไปฟื้นฟูแล้วก็สามารถเอาพี่น้องคนไทยไปทำงานเอาเงินกลับประเทศผมมองในเรื่องนี้เป็นหลัก อย่าไปมองว่าเฮ้ยท่านไปแล้วท่านไปโชว์การคุยกับวัวได้ท่านไปโชว์การลำกระบี่กระบองให้เขาดู ซึ่ง มันก็ดีนะ มันก็ดีโชว์ศิลปะไทยอ่ะ คือผมเองเนี่ย ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายกคนนี้ ต้องให้ความเป็นธรรมอะไรเก่งอะไรดีก็ต้องยกย่องไว้เฮ้ยจริงไหมท่านคุยกับวัวได้ เราก็ยกย่องว่าเอ้ยอันนี้ Unseen in Thailand นะ Amazing Thailand มันแปลกนายกรัฐมนตรีคุยกับวัวได้ที่อื่นมีไหมล่ะ บางคนไปหาเสียงกันเลือกตั้งเมื่อวานเนี่ย มาเลือกตั้งพรุ่งนี้มาเขาจะเลือกตั้งหรืออะไรเนี่ยก็ผมไม่พูดถึงอ่ะแต่ไปหาเสียงกันบอกเฮ้ยผมต้องการเข้าสภาเพื่อที่จะไปจำกัดจะไปจำกัด จะไป อะไรล่ะ จะไปด่านายกว่างี้ก็แล้วกันหรือจะเอา นายกไปประจานในสภา ซึ่งผมฟังแล้วผมก็ตกใจนะ ซึ่งผมเองผมก็ไม่เคยพูด มาทางทำพรรคการเมืองรวมใจไทยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเลือกไอ้บุญรวีผมจะเข้าไปเฉ่งปีนายกรัฐบาลไม่ครับไม่ได้พูดอย่างนั้น และจะไม่มีวันไปพูดอย่างนั้นไม่ได้โกรธอะไรกันจะต้องไปเฉ่งปีท่าน ไม่ได้มีความครึ่งโกรธอะไรท่านมีอย่างเดียวคือเรื่องของประชาชน เข้าไปแนะนำเข้าไปสั่งสอนรัฐบาลเข้าไปบอกกล่าวว่าไอ้สิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยมันใช้ไม่ได้มันเลอะเทอะ มันเลอะเทอะมันใช้ไม่ได้พี่น้องประชาชนไม่ได้รับความยุติธรรมไม่ได้รับความเป็นธรรมคนตกงานไม่ได้มีงานทำอะไรต่างๆมากมายก่ายกอง ต้องการจะบอกอย่างนี้ ฉะนั้นนี่คือมิติทางการเมือง เราเป็นนักการเมืองหรืออยากจะอาสาเนี่ยมันต้องมีหลายมิติที่ต้องมองหลักหรือมอง ประชาชนเป็นที่ตั้ง มองผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งว่าประชาชนเนี่ยเขาได้ประโยชน์ไหม ต้องทำให้ประชาชนให้เขาได้ประโยชน์ไม่ใช่เพียงแต่ว่าต้องการจะเฉ่งปีต้องการจะด่าประยุทธ์เพื่อความสะใจไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ต้องการที่จะเฮ้ยพลเอกประยุทธ์ทำรัฐบาลทำอย่างนี้ แล้วเฮ้ยมันดีไหมมันไม่ดีมันไม่ดีผมก็บอกเฮ้ยมันต้องอย่างนี้คนไม่มีงานทำทำไมถึงไม่มีงานทำเพราะคุณยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี57เมื่อยึดอำนาจมาปี57แล้ว ประเทศในตะวันตกประเทศในหลายประเทศในยุโรปในอเมริกาเขายกเลิก ภาษีศุลกากรก็ทำให้เราเสียเปรียบในการค้าขายกับต่างประเทศเราก็เอาเรื่องนี้มาพูดเอาเรื่องของคนงานซึ่งไม่มีงานทำเพราะโรงงานเขาหนีไปหมดเราก็เอามาพูดเพื่อเตือนสติ คนที่เป็นหัวหน้าหรือผู้นำรัฐบาล และเตือนสติผู้นำรัฐบาลให้เห็นความสำคัญของพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคที่เป็นแกนนำไม่ใช่คุณเอาแต่ทะเลาะกัน มันเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนคนไทยอยากเห็นในรัฐบาลเนี่ยสามัคคีกัน เพื่อที่จะนำรัฐนาวานี้ไปสู่เป้าหมายให้ประชาชนมีกินมีใช้แต่สิ่งที่ทำเนี่ยมันพลาดมาหมดเหมือนกับผมจะขึ้นหัววันนี้ ขึ้นมาพูดวันนี้ ซึ่งมันพลาดไปหมดครับ อย่างเช่นวันนี้วันที่29วันเสาร์ใช่ไหม วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง วันที่ไม่ใช่วันที่1 31มกราที่ผมขึ้นหัววันนี้วันนี้29พรุ่งนี้30 31คือวันจันทร์31มกราคมเหมืองทองอัครา ค่าโง่ใครจ่าย วันนี้คุยเรื่องนี้กันให้ชัดแจ้งแดงแจ๋ เบื้องหลังเหมืองทอง4แปลง ที่อนุมัติ นะหรือกำลังอนุมัติ ให้กับบริษัทอัคราไมนิ่งไปทำเหมืองอีก ห้ามมาแล้ว นะถูกห้ามมาแล้วไม่ให้ทำเขาก็ฟ้อง ที่ ศาลที่ประเทศสิงคโปร์คณะอนุญาโตตุลาการ แล้วไอ้ที่ไปให้เขาอีก4แปลงยกแผ่นดินไทยให้เขาอีก4แปลงเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไร หรือเป็นการใช้หนี้ที่จะแพ้คดี ในวันที่31มกราคมหรือเปล่า วันนี้วันเสาร์29พรุ่งนี้30 31คือวันจันทร์เนี่ย เขาจะพิจารณาเรื่องนี้ครับ หมายความว่าเรามาดูไทม์ไลน์ เรามาดูไทม์ไลน์ วันที่31คือวันจันทร์ จะมีคำชี้ขาดของ อนุญาโตตุลาการในประเด็นที่บริษัทคิงเกตฟ้องรัฐบาลไทยเรียกค่าเสียหาย กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะที่เป็นหัวหน้าคสช.มีคำสั่งที่ 44 สั่งปิดเหมืองทองเมื่อปี 2559 และไอ้บริษัทคิงเกตเนี่ย มันก็เรียกค่าเสียหายเป็นเงินประมาณ 30,000 ล้าน รัฐบาลไทยเขาก็เข้า เรียกว่าเข้าไปต้องคือเข้าไปสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเพราะเขาฟ้องแล้ว ก็มีตัวแทนจากประเทศไทยไปร่วมและก็ตั้งงบประมาณแผ่นดินเพื่อใช้จ่ายในการจัดการคดี ใช้เงินไปเท่าไหร่ท่านผู้ชมใช้เงินไป100 กว่าล้าน ปีละ100 กว่าล้าน รวมทั้งหมดที่ไปสู้คดีเนี่ย300 กว่าล้าน การใช้อำนาจตามมาตรา 44 ของพลเอกประยุทธ์ ตอนนั้นเป็นตำแหน่งหัวหน้าคสช.เป็นรัฐาธิปัตย์ เป็นประเด็นที่ต้องพูดว่า ถ้ามองกันผิวเผินบอกเฮ้ยมันดีนี่ว่า ถามมาดียังไงบอกเฮ้ยเขาให้ความสัมพันธ์กับสิ่งให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม เพราะไอ้สิ่งแวดล้อมมันมีผลกระทบต่อประชาชน แต่ มีข้อสงสัยท่านผู้ชม ว่าการใช้อำนาจของรัฐาธิปัตย์ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์ รอบคอบไหม ในทางกฎหมายรอบคอบไหม มันไม่รอบคอบครับจนนำไปสู่การฟ้องร้องยังไงท่านผู้ชม ฉะนั้นเมื่อนำไปสู่การฟ้องร้อง การไต่สวนของคณะอนุญาโตตุลาการ เขาก็ไต่สวนสิ้นสุดไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2563 แต่ก็รัฐบาลไทยก็ขอเลื่อนไป การตัดสินชี้ขาดเลื่อนไปมาแล้ว2 ครั้ง ครั้งแรกเลื่อนไปเป็นวันที่31ตุลาคม เมื่อปีที่แล้ว ครั้งที่สอง เลื่อนมาเป็น31มกราคม 2565 คือวันมะรืนนี้วันจันทร์ คือวันจันทร์ท่านผู้ชม โดยให้เหตุผลว่า อยู่ในระหว่างการเจรจาของโจทก์และจำเลยของทั้งสองฝ่าย อาจจะมีผลต่อการเปลี่ยนคำตัดสินชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการ โดยมีผู้ให้ข้อสังเกตว่าเฮ้ยรัฐบาลไทยอาจจะมีการเสนอผลประโยชน์อย่างนู้นอย่างนี้เพื่อแลกเปลี่ยนเพิ่มเติม ให้มีการยุติค่าปรับ 30,000 ล้านไอ้30,000 ล้านบาท ต่อมาครับท่านผู้ชม วันที่19ธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว บริษัทคิงเกตออสเตรเลียออกแถลงการ ขอบคุณรัฐบาลไทย ขอบคุณยังไงครับขอบคุณบอกว่าที่ให้สัมปทานทำเหมืองแร่อีก4แปลง อีก4แปลงรวมเป็นพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ 400,000 ไร่ มีอายุสัมปทานที่จะขุดทองได้ใน10 ปี 10 ปีครับท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็นสัญญาณในทางบวกระหว่างรัฐบาล กับไอ้บริษัทนี้31 มกราคมวันจันทร์ที่จะถึงนี้ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูครับ ว่าคำชี้ขาดจากคณะอนุญาโตตุลาการที่จะมีกันขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์ ว่าจะมีคำตัดสินยังไงและจะเป็นเรื่องการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ของชาติอย่างมหาศาล จากการหลีกเลี่ยงไม่ถูกปรับ 30,000 ล้าน 40,000 ล้าน 50,000 ล้านถึง 70,000 ล้านที่เขาพูดกัน ซึ่งพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคสช.ต้องรับผิดชอบครับท่านผู้ชม ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราเฝ้าดูกัน ข่าวทะลุไมค์เนี่ยเฝ้าดูเรื่องนี้มานาน และเคยวิเคราะห์ว่าแพ้คดีแน่ๆแพ้คดีแน่ๆเพราะ เหตุผลอะไรครับ ปีก่อนนู้น บริษัทที่ปรึกษา โดนบริษัทคิงเกตฟ้องที่ปรึกษาของไทยนี่นะ ซึ่งเป็นฝรั่ง เป็นบริษัทฝรั่ง โดนฟ้องครับ และก็ ศาลถูกศาลสั่งปรับเป็นเงิน มากมายก่ายกอง นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่ถูกฟ้องและก็โดนปรับมาแล้ว แล้วรัฐบาลไทยมีเรื่องกับสิงคโปร์ มันจะมีอะไรเหลือล่ะครับ จะมีอะไรเหลือล่ะครับ ฉะนั้น ที่เขามีการดีลกับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดีลระดับชาติเป็นทรัพย์สินของชาติที่จะไปแลกกับการฟ้องร้อง เขาก็เลยชักชวน ให้ตามดูกัน ว่า เราจะต้องจับตาคำชี้ขาดคดีเหมืองทองอัคราในวันจันทร์ที่ 31 ซึ่งจะมีดีลใหญ่จะมีเรื่องใหญ่ที่จะยกทรัพย์สินของชาติเพื่อแลกการถอนฟ้องหรือเปล่า นี่ก็คือเรื่องใหญ่ ที่เราจะต้องสูญเสียแผ่นดินเหมืองทองไปให้เขาฟรีๆอีก4แปลงใหญ่ๆครับท่านผู้ชม ซึ่งความคืบหน้าอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่ผมเล่าให้ฟังแล้ว ของบริษัทคิงเกต คอนโซลิเดเต็ดซึ่งเป็นบริษัทแม่ของบริษัทอัครา รีซอร์เซสจำกัดมหาชน กับราชอาณาจักรไทยที่ล่าสุดบริษัทคิงเกตบอกว่ารัฐบาลไทยอนุมัติสัญญาเช่าพื้นที่4แปลงให้กับบริษัท และเปิดทางให้กลับมาทำเหมืองแร่ชาตรีอีกครั้งหนึ่ง หลังที่ถูกหยุดกิจการไปตั้งแต่ปี 2560 การที่รัฐบาลยอมให้บริษัทอัครากลับมาดำเนินการได้ก่อน มีคำชี้ขาดจากคณะอนุญาโตตุลาการ เท่ากับเป็นการก้มหน้ายอมรับว่า นายประยุทธ์เนี่ยใช้มาตรา 44 ปิดเหมืองทองชาตรี เป็นการกระทำผิด ต่อบริษัทคิงเกต และถือเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยกำลังจะแพ้คดีในวันจันทร์นี้ คือวันจันทร์ที่ 31 จึงต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเองเพื่อเปิดทางเจรจาให้มีการถอนฟ้อง และที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม คดีเหมืองทองอัคราถูกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกมา3ครั้ง จนครั้งสุดท้ายวันจันทร์ที่31มกราคม565เนี่ย ซึ่งในวันมะรืนนี้คือวันจันทร์เนี่ย ถ้าหากพิจารณา ซึ่งเป็นกฎของ ยูนิทรัลเนี่ย ซึ่งจะเป็นกฎที่คณะอนุญาโตตุลาการใช้ในการตัดสิน ก็คาดกันนะครับ นักวิเคราะห์ทางด้านการเมืองเขาบอกว่าคาดกันว่าผลการตัดสินเนี่ย มันสามารถจะออกได้3ทาง มีทางไหนบ้างครับท่านผู้ชมฟังผมไว้ ทางแรก กระบวนให้ยุติกระบวนการ อนุญาโตตุลาการที่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายร้องขอ หรือเรียกว่าทั้งสองฝ่ายประนีประนอมยอมความกัน ซึ่งอาจจะเป็นผล ในสองรูปแบบก็คือรูปแบบแรก บริษัทคิงเกตถอนคดีออกจากขบวนการอนุญาโตตุลาการ นี่รูปแบบแรกครับ รูปแบบที่สองคณะอนุญาโตตุลาการ ไม่ได้ตัดสินว่าฝ่ายใดถูกฝ่ายใดผิดแต่จะนำข้อตกลงมาประนีประนอมยอมความคู่กรณีนี่มาบันทึกไว้โดยไม่มีความเห็นของคณะอนุญาโตตุลาการประกอบ หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ปฏิบัติตามเนี่ยจะสามารถนำบันทึกข้อตกลงนั้นไปบังคับคดีต่อไป นี่แนวทางแรก แนวทางที่สองคือออกคำชี้ขาดแค่บางส่วนบางประเด็นแล้วเก็บข้อพิพาทที่เหลือไว้ออกชี้ขาดในภายหลัง นี่แนวทางที่สองส่วนแนวทางที่สาม ออกคำชี้ขาดเลยครับเอาทั้งหมดเลย รัฐบาลไทยเนี่ยก็กำลังวิ่งกำลังเต้น กำลังวิ่งกำลังเต้นกำลังเดือดร้อน เพราะ ประยุทธ์เซ็นในฐานะอะไร ไม่ใช่เซ็นในฐานะ นายกรัฐมนตรีที่ใช้กฎหมายสากล มีการนำพลเอกประยุทธ์ไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ เมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ พลเอกประยุทธ์ มีสิทธิ์ไปเซ็นไหม พลเอกประยุทธ์เซ็นยุติเหมืองทองชาตรีแล้ว เมื่อเกิดความเสียหายขึ้น พลเอกประยุทธ์ต้องใช้หนี้เขาด้วยตัวเอง ไม่ใช่เอาทรัพย์ในดินสินในน้ำแผ่นดินของไทยไปใช้หนี้ให้กับบริษัทคิงเกตเจ้าของเหมืองทอง อย่างนี้หรือเปล่า การดำเนินคดีต่างๆข่าวคราวไม่ค่อยออกมามีการปัดปิดกัน แล้ว4แปลงที่จะเอาไปประเคนให้ บริษัทเหมืองทองชาตรีหรือบริษัทอัคราเนี่ยเป็นการเอาแผ่นดินไทยเอาสมบัติของชาติเนี่ย ไปให้หรือเปล่า เป็นพื้นที่เกือบ 600,000 ไร่ และสิทธิประโยชน์อีกมากมายครับ ตอนนี้กำลังรอการอนุมัติเพิ่มเติม ซึ่งเป็นประเด็นที่คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์มากครับพลเอกประยุทธ์ ว่าการกระทำในลักษณะนี้ เป็นการกระทำที่นำทรัพยากรของชาติ ไปต่อรอง ในกรณีพิพาทเรื่องนี้ครับ ฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยเพื่อเป็นที่เป็นเจ้าของประเทศเราก็ต้องดูประเทศเราดูแผ่นดินไทยของเราดูความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจากการบริหารผิดพลาด ซึ่งถ้าคุณบริหารผิดพลาดเรื่องนี้ก็ไม่ควรอยู่แล้ว ไม่ควรอยู่ไม่ต้องรอถึง8ปีในเดือนสิงหาหรอกครับ ควรจะต้องตัดสินใจซะ ออกไปซะ แล้วหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ เพราะถ้าวันที่31วันจันทร์นี้มันเกิดความผิดพลาดขึ้นมา อย่าหนีความผิดพลาด และเอาความผิดพลาดของตัวเองมาโยนให้เป็นบาปของพี่น้องประชาชน เพราะพี่น้องประชาชนเขาไม่รู้เรื่องด้วย เขาไม่ได้เลือกตั้งพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมา เมื่อ ปี 2557 และใช้อำนาจตามมาตรา 44 ครับ ในการดำเนินการกับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชม ตามดูกันวันนี้ผมขึ้นหัวอย่างนี้ 31 มกราเหมืองทองอัคราค่าโง่ใครจ่าย ค่าโง่ใครจ่ายแล้วเขาก็เปิดดีลกันว่า4แปลงเนี่ยเอาไปชดเชยเขา คือนักวิเคราะห์การเมืองเขาบอกยังไงมันก็แพ้แน่ๆอยู่แล้วเพราะมึงเอากฎหมายที่ไม่ใช่สากลไปเล่นงานเขามาตรา 44 ครับท่านผู้ชม เอาทีนี้มาดูข่าวอื่นบ้างวันนี้ อ้าวข่าวอื่นบ้างก็ที่เป็นห่วงที่สุด ก็คือเรื่องของโอมิครอนพันธุ์ใหม่ ฆ่าเป็นศพแรกตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับท่านผู้ชม ฤทธิ์มันร้ายกว่าเดิมนะอย่าไปคิดว่าฤทธิ์มันไม่ร้าย ฤทธิ์มันร้ายกว่าเดิม แล้วก็วันจันทร์นี่นะครับ31 มกราเนี่ยไฟเซอร์ วัคซีนไฟเซอร์เด็กถึงประเทศไทยแล้วเขาจะฉีดวันที่31 มกราคมวันจันทร์ นะแล้วพิษโควิดที่คนป่วยโควิด ทำให้บริษัทประกันภัยอย่างอาคเนย์ประกันภัยปิดตัวครับเจ๊งไปแล้ว เจ๊งบงไปแล้วครับไม่มีเงินจ่าย ไม่มีเงินจ่าย นี่คือความบกพร่องของรัฐบาลกระทรวงพาณิชย์ ซึ่ง มันทำให้ประชาชนเสียเปรียบ ผมไม่อยากเรียกว่าโกงอะ อยากจะบอกว่าไม่ได้ตังค์ไงเขายอมปิดตัวเอง แล้วเวลานี้ใครรับผิดชอบล่ะครับ คุณบริหารราชการกันอย่างนี้ใครรับผิดชอบ แล้วโอมิครอนเนี่ยที่ผมฟังวันนี้นะครับ มาจากต่างประเทศบ้าง แล้วก็มาติดกันมากมาย นี่น่าเป็นห่วงมาก นะการ์ดอย่าตกนะครับการ์ดอย่าตก ก็มันไม่มีทางอื่นท่านผู้ชม สิ่งที่บุญรวีแนะนำก็คือต้องเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกวันยังค่ำฉีดวัคซีน2 เข็ม เสร็จสักพักหนึ่ง ภูมิไม่มีแล้วไปตรวจภูมิภูมิลดลงมาก็บูสเข็ม3เข็ม4เข็ม5เอ๊ะกูจะไปถึงเข็มไหนวะเนี่ย ผู้คนเขาเบื่อครับ แต่เราต้องทำมาหากินผมมาเชียงใหม่วันสองวันเนี่ยยังนอนเชียงใหม่อยู่เชียงใหม่ ไปเดินดูเสร็จแล้วใส่หน้ากากดูแทบจะคลุมหัวครับคุณดูมันก็คึกคักดีฮะไม่ทำก็ไม่ได้ พี่น้องประชาชนต้องทำมาหากิน ต้องทำมาหากินก็ต้องเปิดร้านเปิดรวงเปิดที่ทำมาหากินเปิดร้านขายของเปิดตลาดกลางวันกลางคืน ก็ต้องค้าขายกันผมเข้าใจผมเห็นใจครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความบกพร่องของรัฐบาล ความบกพร่องของรัฐบาล สิ่งที่จะสนับสนุนก็คือสมุนไพร สมุนไพรไทยดีๆเยอะๆที่สร้างภูมิต้านทานให้เราไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะเบต้ากลูแคนอย่างเดียว แต่เบต้ากลูแคนที่ผมเอามาพูดเนี่ย มันเป็นเบต้ากลูแคนที่ผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยดุคแคลิฟอร์เนียมหาลัยที่เขาผลิตแพทย์ชั้นนำของโลก เขาวิจัยแล้วว่ามันดีที่สุดในโลก มันสามารถสร้างภูมิต้านทานได้ ในตำราเขาเขียนว่าป้องกันและรักษาครับ ป้องกันและรักษาป้องกันก็คือเหมือนกับ อะไรเหมือนกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นะกินเข้าไปแล้วมันป้องกันได้มันทำให้ร่างกายแข็งแรงมีภูมิต้านทาน รักษา ก็คือโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามา มันสร้างไมโครฟาสเพชฌฆาตนะ มันสร้างเพชฌฆาตในร่างกายเราเพื่อไปฆ่าไอ้สิ่งแปลกปลอมพวกนี้อย่างที่ผมเคยอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง แค่นี้เราก็โอ้ชื่นใจแล้วดีแล้วแล้วไม่มีผลข้างเคียงไงเขาสกัดจากธรรมชาติคือยีสต์ขนมปัง แล้วศูนย์สุขภาพเบต้าวันเนี่ยชนิดเข้มข้นนะ สั่งจากสหรัฐอเมริกาชนิดเข้มข้น เอามาบรรจุแคปซูลในนี้ ท่านสามารถสอบถามได้เรามีเครื่องหมายอย.มีการโฆษณามีคอหลายคนเนี่ยฟังผมและไม่เชื่อเข้าไปที่อย.มันจะบอกเลยว่ามาบรรจุที่ไหนประกอบด้วยอะไรบ้าง คือเปิดเผยครับ เบต้ากลูแคนของศูนย์สุขภาพเบต้าวันเราเปิดเผยชัดเจนกับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญก็คือมีโปรโมชั่น นะมีโปรโมชั่นท่านไม่ได้เสียเปรียบ บริษัทก็เอากำไรนิดเดียวเพื่อจะช่วยพี่น้องประชาชนซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดตรวจสอบได้ ผมเป็นคนโปร่งใสครับฉะนั้นตรวจสอบได้ ผมเล่าให้ท่านฟังด้วยความเป็นห่วงครอบครัวของแต่ละท่าน ซึ่งเราก็ต้องห่วงกัน ไม่อยากให้สูญเสียพ่อสูญเสียแม่สูญเสียพี่น้องบางคนมีกัน5คนตายกันเกือบทั้งบ้านเหลือคนเดียวบางคนตายกันทั้งบ้านลูกกำพร้าเต็มเมืองเมื่อปีที่แล้วพ่อตายแม่ตายไม่เหลือใครมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลยครับ ความเศร้าอันนี้มันเกิดกับใคร มันเกิดกับพี่น้องไทยทั้งหมดรัฐบาลอาจจะไม่รู้สึกรู้สาเวลานี้ก็ยังไม่เคยมีคำขอโทษจากคนเป็นนายก ไม่เคยมีคำขอโทษแต่สิ่งที่พี่น้องรู้สึกก็คือการสูญเสียคนในครอบครัวยังไงล่ะครับ ผมไม่อยากให้สูญเสียแต่ไม่ได้อยากคิดว่าจะขายของใครที่พอมีกำลังซื้อเชิญ ใครไม่มีกำลังซื้อหันไปครับ แพทย์ทางเลือกสมุนไพรเรามีอีกเยอะผมอยากให้รัฐบาลได้พัฒนาอย่างจริงจังครับและก็ให้ทุนไป เรามีหน่วยราชการมีกระทรวงสาธารณสุขผมถึงบอกว่าถ้าผมมีโอกาสเข้าไปทำงานบริหารตรงนี้ผมจะสนับสนุนตรงนี้ เรามีสมุนไพรที่หลายประเทศไม่มีเท่าเรา กัมพูชาไม่มีเท่าเราสปป.ลาวไม่มีเท่าเราพม่าไม่มีเท่าเรา เราเป็นประเทศที่มีสมุนไพรเต็มเมืองแต่รัฐบาลไม่ให้ความสนใจหรือขาดความสนใจที่จะให้ทุน นักวิชาการไปพัฒนา เราไม่ให้ความสนใจที่จะสร้างนักวิทยาศาสตร์ มีแต่คิดบ้าๆบอๆจะสร้างอะไรสร้างยานอวกาศไปลงดวงจันทร์อย่างนี้ จะไปดาวอังคารอย่างนี้คือมัน impossible คืออะไรล่ะมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้คุณก็มาคิดเป็นศาลาโกหกเวลานี้ศาลาโกหกครับ ฉะนั้นคนเขาเบื่อครับพรรคการเมืองที่เป็นศาลาโกหกเอาความจริงมาพูดอะไรทำได้ทำอะไรทำไม่ได้ก็บอกเฮ้ยกูทำไม่ได้อย่างนี้ เหมือนผมอะทำพรรคการเมืองรวมใจไทยไอ้อย่างนี้ผมบอกผมถนัดผมทำได้อยากค้าขายเอาเงินเข้าประเทศ ผมอยากจะบุกเอาของไทยเนี่ยไปค้าขายของวิสาหกิจของโอท็อปเอาเงินเข้าประเทศ นะไม่ใช่มาคิดว่าเฮ้ยผมจะต้องจ่ายคุณเท่านี้ นะพี่น้องที่มีอายุสูงอายุเป็นเงินเกษียณต้องให้ 3,000 5,000 แล้วพูดไหมว่าคุณจะเอาเงินจากที่ไหนไปให้ศาลาโกหกเลิกเถอะครับ เราเอาความจริงมาพูดกันครับ นี่คือรายการข่าวทะลุไมค์ ที่ผมสัญจรมาเชียงใหม่วันนี้ก็ยังไม่กลับครับอีก 2-3 วัน และก็ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอให้ท่านโชคดีครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม